ไปเปล่าแม่แอบแอบขโมยเอาไปตรวจดูว่าแอบดูผู้ชายหรือเปล่า
โอ้สีแดงอย่างไวเลยอะสีแดงพิมพ์อย่างไวแบบแบบแบบอย่างไวเลยอะแบบปุ๊บโอ้โหสีแดงพิมพ์ไวมากเลยอะ
How do you know you don't like it if you won't try it?
กินไม่ใช่แบ็ค
ก็ ไอ้แดงมันเป็นแน่มันกดใช่ไหม
ไม่รู้ว่าสีแดงได้เป็นหรือเปล่าไม่รู้
ถ้า ฆ่าแล้วก็โหวตเองเหรอ
เอ๊ะมันมันอาจจะมีโอกาสเป็นแดง มันมันไม่มีนักวางกับดักด้วยนะเราจะไม่รู้ด้วยเพราะมันไม่มีนักวางกับดัก
ไปไปโหวตแดงก่อน
กรสมัยนี้เขาไม่ self-report กันละ อันนี้ฆาตกรเล่นนอน กับดัก โอ้ มันไม่มีกับดัก
บอก
มีแต่ปลาป้า
จะบอกทำไมล่ะ
ไม่บอกบทตัวเอง บอกว่ามันไม่มีกับดัก มีแต่ปลาปลาก็บอกว่ามีแต่ปลาปลาฟังให้ถูกกันให้เข้าใจก่อน
สีแดงเป็นจริงด้วย สีแดงเป็นแบ็คแจ็คเหรอ อืม
เชี่ยเลยคุณเลย ภาคภูมิใจในเอกราช
How do you know you don't like it if you won't try it?